คนมาทำอะไรที่นี่เยอะมาก โอ้โห MBK แทบแตก โอ้โห เกินไปแล้วเมืองไทย
Lilipat ka. Lilipat ka na.
คนมาถ่ายรูปนะ ສະບາຍດີ สวัสดีครับทุกคน ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວທອງ. ຕອນນີ້ທອງກໍຢູ່ທີ່ໜ້າຫ້າງ MBK ຫຼືວ່າສີ່ແຍກປະທຸມວັນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວທອງຈະພາທຸກຄົນມາເດີນຊົມສະກາຍວອກ ສີ່ແຍກປະທຸມວັນ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງໄປຮັບຊົມກັນເລີຍວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດ ວ່າຈະມີຄົນຫຼາຍສ່ຳໃດ. ຄົນນີ້ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າແລ້ວນະ ບ່ອນນີ້ เยอะมาก คนเยอะมาก โอ้โห ตรงนี้แบบคนเยอะมาก โอ้โห คนมาทำอะไรที่นี่เยอะมาก โอ้โห MBK แทบแตก ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้ น่าจะมีดารามามั้ง น่าจะเป็นดารา โอ้โห เกินไปแล้วเมืองไทย ตรงนี้แบบเป็นจุดฮิตนะ ບ່ອນນີ້ນະ. โอ้ อะไรจะขนาดนี้ อันนี้ต้องเป็นลาลาแน่นอน คนถึงเยอะขนาดนี้ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ ฝั่งนั้นคนกะ บ่ค่อยหลายนะ บ่ค่อยหลายนะ โอ้โห ตรงนี้คนแน่นมาก ข้างล่าง รถเยอะมาก โอ้โห เกิดอะไรขึ้นที่นี่ คนแห่กันมาเต็มเลย โอ้โห เกินไปแล้วเมืองไทย
Lilipat ka. Lilipat ka na.
สุดยอดอีหลีบ่อนนี้ คนอย่างเยอะ ບອກເລີຍນະ ບ່ອນນີ້ວ່າແຕກແນ່ນອນບ່ອນນີ້ ໜ້າຫ້າງ MBK. ກໍດຽວເຮົາມາເບິ່ງຝັ່ງນີ້ວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດ. ຝັ່ງນີ້ຄົນກະຍັງມາຖ່າຍຮູບຫຼາຍຄືເກົ່າ. ສຸດຍອດນະບ່ອນນີ້. ເປັນແລນມາກອີກບ່ອນໜຶ່ງທີ່ນັກທ່ອງທ່ຽວໃຫ້ຄວາມນິຍົມເປັນຢ່າງມາກ. BTS ມາ. ໂອ້ ແບບນີ້ໃຄຈະສູ້ໄຫວ.
ยังคงร้อนแรงนะตรงนี้ โอ้โห คนนี้ น่าจะเป็นลาลาแน่นอน แต่ว่า บ่าวทองบ่ค่อยได้ติดตามลาลานะ ก็เลยบ่ฮู้จัก
ยังมีอยู่
ไปแล้ว อันนี้จะเป็นต่างชาตินะ คนมาถ่ายรูปนะ
Ngang đâu.
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีพຽงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใผมักคลิปก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกะขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปต่อไป